วันนี้เดินทางสู่บ้านน้าเหลิมนะครับชมความงามของรถนิสสันเออร์แวนซึ่งวันนี้ช่องอ๋อมซ่าก็ไม่ผิดหวังเหมือนเดิมนะครับได้มีโอกาสได้พูดคุยแล้วก็สอบปากคำกับน้าเหลิมด้วย ซึ่งได้ไอเดียดีๆมาฝากคุณผู้ชมเยอะมากเลยนะครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับพี่เหลิมครับ
สวัสดีครับพี่ครับ
คุณผู้ชมครับวันนี้เราอยู่กันที่ท่าน้ำบางศรีเมืองนะฮะจังหวัดนนทบุรีนะครับมาหาพี่เหลิมนะครับอู่เฉลิมชัยออโต้เซอร์วิส
ครับ ครับผม
พี่เหลิมครับวันนี้มีรถสวยๆมาฝากผมคันหนึ่ง
ครับ
นะฮะมาเอามาให้ชมกันพี่เหลิมบอกว่าไอ้ตัวนี้ให้บอกว่าตัวนี้มันยังไม่เสร็จ 100% นะแต่ก็เอาอย่างนี้ไปก่อนหมายถึงว่าผมเนี่ยอยากจะมาชมนะฮะก็เลย
ครับ
ขอพี่เหลิมบอกว่าผมขอเข้ามาชมหน่อยไหมเพราะว่าระบบแอร์ของพี่เนี่ยมันสุดยอดจริงๆ
ครับ
นะครับแล้วก็ตัวนี้รถตัวนี้นะฮะนิสสันอะไรนะพี่
เออร์แวนครับนิสสันเออร์แวน
นิสสันเออร์แวนนะครับก็ยังไม่ค่อยมีใครที่ทำ camper van นะครับที่เป็นรุ่นนี้มากนักแต่ก็พอมีให้เห็นบ้างนะฮะแต่คันนี้ผมบอกได้เลยว่าสุดจริงๆนะครับทั้งระบบไฟนะฮะแล้วก็ระบบแอร์นะครับแล้วก็อีกหนึ่งอย่างนั่นก็คือระบบการตีไม้ใส่ของพี่เหลิมค่อนข้างที่จะสุดยอดเวลาเข้าไปเนี่ยผมรู้สึกว่ามันเย็นสบายมากๆเลยวันนี้เรามาอยู่กับพี่เหลิมครับพี่เหลิมครับผมสอบถามนิดนึงพี่
ครับ ครับพี่
ไอ แนวคิดตรงนี้ที่เราเอามาทำรถคันนี้นะครับเราเอาแนวคิดมาจากไหนแล้วคิดยังไงฮะถึงเอารถคันนี้มาทำเป็นรถบ้านครับ
อ๋อก็เหมือนกับ คนที่เล่น camper ทั่วไปครับพี่ก็คือ
ครับผม
ชอบท่องเที่ยว
ครับผม
ชอบกางเต็นท์ท่องเที่ยวจนถึงจุดหนึ่งเราอิ่มตัวเรื่องการกางเต็นท์
อ่าฮะ ครับ อืมใช่ใช่
เรื่องการกางเต็นท์เราก็เลยหันมาหาวิธีที่มันดีกว่า
อือฮึ
เพราะอย่างกางเต็นท์เนี่ยข้อจำกัดคือหนึ่งเลยเราไปได้ดีที่สุดคือฤดูหนาว
อืมใช่ใช่
หน้าฝนก็เปียก
ใช่อ่ะ
นะฮะพี่เปียกน้ำไหลเข้าเต็นท์
ใช่ ใช่ถูกต้อง
ตอนเช้าเก็บเต็นท์ก็ยากก็ลำบาก
อืมอืมอือฮึ
สัตว์เลื้อยคลาน
อืม
หน้าร้อนก็ร้อนอบอ้าวอยู่ในเต็นท์นะฮะพี่แต่ถ้าเป็นรถตู้รถ
ใช่อันนั้นแหละสุดยอด
camper
อือฮะ
หน้าร้อนเรามีแอร์เรามีพัดลมเรามีเครื่องไฟฟ้าเราเปิดได้นะหน้าหนาวก็ห่มผ้านอน
อือฮึอือฮึ อืม อือฮึ
ก็อุ่นดีก็พอหน้าฝนเราก็หลบฝนอยู่ในรถเปิดแอร์เปิดพัดลมไปื
ครับ อือฮึ อ ม
เราไม่ต้องกลัวว่าพื้นจะเปียก
ใช่ใช่ถูกต้อง
นะฮะพี่ก็เลยเปลี่ยนแนวมาเล่น camper ฮะ
อือฮึ อ๋ออย่างนี้นี่เองนะฮะนะก็เลยเป็นที่มาของ
ครับพี่ครับ ครับ
camper van
ครับผม
เอ้ยแต่ ได้ ของพี่ที่มีอยู่2คันเลยใช่ไหมมีคันแรกอีกคันหนึ่งใช่ไหม
ใช่ครับเป็นโฟล์ก T4 ครับ
คันนั้นเป็นตัวอะไร TC
ครับโฟล์กสวาเกน
นะฮะ
T4 ครับ
อืม
ครับผม
ภายในก็แต่งสวยค่อนข้างสวยเหมือนกันเลยนะฮะนะเซตระบบไฟระบบแอร์นี้
ครับ
โดยเฉพาะเลยรถพี่เหลิมนี่ต้องแอร์นี่ต้องเย็นฉ่ำจริงๆเข้าไปได้หนาวเลยฮะ
ครับครับ เพราะผมต้อง มีโอกาสไปนอนกันถึง4คนนะฮะสูงสุดคือ 4คนเพราะฉะนั้นผมต้องทำสำหรับ
อืม อ๋อ หมายถึงว่าลูกสอง
ครับแล้วผมอีก2ผมกับแฟน
เดี๋ยว อ๋อนึกว่าแต่เมียสอง
ไม่ใช่ฮะเมียคนเดียวลูก2
หมายถึงว่า ลูกสอง
ครับทั้งหมดมีโอกาสสูงสุดคือ4คนเพราะฉะนั้น
อืม
ผมต้องทำให้4คนนอนในรถคันเดียวแล้วสบาย
อืม โอ้ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นต้องมีแอร์ครับ
เย็นเย็นจริงๆคุณผู้ชมเย็นที่สุดเท่าที่ผมเคยเข้าไปเลยในรถใครมาก็แล้วกัน
ครับ
นะฮะเย็นผมขนาดว่าเฮ้ยพี่เหลิมหรี่แอร์หน่อยได้ไหม
<laughs>
นะฮะถึงขนาดนี้เลยนะฮะเข้าไปแล้วหนาวนี่กลางวันนะครับนะ
ครับ
เอยสอบถามนิดนึงพี่เหลิม
ครับ
ก่อนที่เราจะไปเดินไปชมรถหรือว่าให้พี่เหลิมพาชมรถเนี่ย
ครับพี่
อู่พี่เหลิมอยู่ที่ไหนฮะ
ผมอยู่ท่าน้ำบางสีเมืองครับ
ถ้าเกิดใครที่อยู่แถวแถวบางสีเมืองแถวนนทบุรีอย่างเงี้ย
ครับ
ถ้าเกิดเขาอยากจะซ่อมรถหรือว่ามีปัญหาเรื่องรถเนี่ยเขาจะมาหาพี่เหลิมได้ไหม
ได้ครับได้ครับครับ
อือฮึ มายังไงฮะ
ผมอยู่ท่าน้ำบางสีเมืองครับ
เอาอย่างนี้เดี๋ยวพี่เหลิมให้เบอร์โทรศัพท์ปุ๊บ
ได้ครับ
นะฮะแล้วก็ใครที่อยากจะมาชมรถหรือว่าอยากจะมาเอารถมาซ่อม
ครับ
ที่อู่นะฮะก็
ได้ครับ
เดี๋ยวผมจะเอาภาพสวยๆของอู่ไปให้ชมด้วยกันแล้วกัน
ครับ
นะครับนะอ่ะอย่างนั้นผมใจร้อนอยากจะเห็นรถพี่เหลิม
ครับ ได้ครับพี่
นะพาผมเดินชมหน่อย
ได้ครับพี่
อ่ะโอเคเราไปชมรถกันครับไป
ครับผม ครับเชิญครับพี่ครับ
ครับครับเชิญเลยฮะ
ครับผม
โอ้โหคุณผู้ชมฮะ สุดยอดเลย
ครับ
ครับ
อันนี้ด้านในครับด้านใน
อือฮึ
ก็ อันดับแรกก็ที่นอนครับ
ที่นอน
ที่นอนอย่างที่บอกไปตอนแรกรถผมต้องนอนได้4คน
ครับ อ่าฮะ
นะตรงนี้ 2ตรงนี้1 คือเนื่องจากว่ารถคันนี้เป็นหลังคาสูง
ครับ ครับ อือฮะ อ่าฮะ
ผมจะทำเตียงเนี่ยให้สูงเพื่อเราจะนอนได้ตรงนี้อีกคน
อ่าฮะ อ๋อ
เอาที่นอนเนี่ยปูตรงนี้แล้วนอนตรงนี้
เดี๋ยวคุณผู้ชมฮะ มันสูงประมาณ50
ตรงนี้สูง 57เซน
57ใช่ไหม
54 17เซนครับพูดผิด47เซนเพราะฉะนั้นเราจะนอนตรงนี้ได้อีก1 คน
โอ้โห เออ
นะฮะ
แต่จริงๆถ้าเกิดแอร์มันเย็นขนาดนี้ระบบการหายใจมันก็สบายอยู่แล้วตรงไหนมันไม่มีการอึดอัด
สบายครับผมถึงทำแอร์ให้เย็นเพราะว่าผมมีโอกาสนอน4คนตรงนี้ได้อีกคนครับเดี๋ยวสักครู่ผมจะกางให้ดูตรงนี้
อุ้ย สุดยอดสุดยอด
ตรงนี้จะนอนได้อีกคนลูกสาวผมตัวเล็กครับจะนอนได้อีกคนตรงนี้เดี๋ยวทำให้ดู
อือฮึ อือฮึ โอเค
ว่านอนได้ยังไง
อ๋ออ่ะโอเค
ครับผม ส่วนอย่างอื่นไม่มีอะไรฮะตอนนี้มันยังไม่เสร็จสมบูรณ์ตรงนั้นเป็นตู้เก็บเสื้อผ้าครับ
อือฮึ
ตู้เก็บเสื้อผ้า ชั้นเก็บของ
อ๋อนี่เก็บของนี่หว่า
ครับเก็บของตรงนู้นเก็บเสื้อผ้าอันนี้เก็บของ
อือฮึใส่เข้าไปลึกได้เลยนะเนี่ย
แต่ตอนนี้ ครับทางนี้แล้วก็ แต่ไม้ตอนนี้เพิ่งประกอบเสร็จยังไม่ได้ทำยังไม่ได้ลงชแลกแลกเกอร์ให้มันเงาฮะ
อือฮึ อืม อ่าอือฮึ
ตัวนี้ก็ส่วนตรงนี้ก็ชั้นวางของ
ชั้นวางของ
ครับส่วนตรงนี้เป็นตรงนี้เราจะไม่เปิดเพราะตรงนี้เป็นแบตเตอรี่ฮะ
อ๋อ
แบตเตอรี่กับชุดแอร์อยู่ตรงนี้
เดี๋ยว
ครับ
อันนี้กี่แอมป์นะเนี่ย
280 แอมป์ครับ
280แอมป์
ตัวนี้ทำไว้เผื่อเราจะอัปเกรดระบบแอร์ใช้กับแบตเตอรี่
อือฮึ
ได้ด้วยครับ
อืม
นี้เผื่อไว้แต่ยังไม่ได้ใช้ตอนนี้ยังแอร์ยังใช้กับไฟฟ้าอยู่ฮะ
อือฮึ อือฮึอือฮึ
ครับส่วนมุมนู้นจะเป็นคอมเพรสเซอร์แอร์ครับ
อ๋อเอ้ยเปิดได้ไหมไม่ได้ใช่ไหม
ครับ เปิดได้ตรงนี้ครับพี่แต่เปิดได้ตรงนี้
เปิดจากด้านนี้ใช่ไหม ผมอยากเห็นจริงๆเลย
แต่มองนี้ครับแต่เดี๋ยวผมมีภาพให้พี่อีทดูครับ
อือฮึ
มันมีภาพอยู่
อ๋อ
คอมเพรสเซอร์แอร์มันอยู่งั้น
โอ้เห็นเปล่าไม่เห็นเว้ย
ฮะ
มันต้องมีไฟฉาย
ใช่ใช่เดี๋ยวผมมีภาพให้พี่อีทดูผมถ่ายไว้พอดีไม่ได้เปิดตรงนี้เพราะว่ามัน
โอเค โอเค โอเค
ส่วนตรงนี้เป็นแบตเตอรี่ครับพี่แบตเตอรี่ของรถยนต์ คือเนื่องจากรถตู้เนี่ย
ครับ
แบตเตอรี่มันอยู่ใต้เบาะ
อ่าฮะ
ตอนเราทำเคาน์เตอร์อย่างเงี้ยมันจะ service ยาก
อ่าฮะ อ๋
เพราะฉะนั้นผมเอาออกมาจากใต้เบาะฮะ
อ อือฮะ
มาอยู่ตรงนี้ เวลาเรา service เราเปลี่ยนเราจ้ำแบตมันจะง่าย
อ๋อ อืมฮึ
ถ้าเราอยู่ใต้เบาะเราเปิดเบาะยากแล้วครับเพราะเรามีตรงนี้แล้ว
โอ้ใช่ใช่ ใช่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 
ครับผมเลยเอาไว้ตรงนี้
เอามันไว้ข้างนอกเลยเยี่ยมมากเยี่ยมมาก
ครับครับ ครับผม
อือฮึ
ได้
อืม โอ้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมโอเค
ครับ
ต่อไปเลยฮะพี่
ส่วนอย่างอื่นหนึ่งก็ไม่มีอะไรก็มีชั้นวางของบนเพดาน
ระบบไฟอะพี่
อ๋อระบบไฟ
ครับ
อันนี้ก็ระบบหลักไฟหลักที่เราใช้จะเป็นแบตเตอรี่ลิเธียม280 แอมป์นะ
อือฮึ ครับ
ส่วนอันนี้เป็น AC มาจากด้านหลังเรามีปลั๊ก
เดี๋ยว
power
อ๋อ power plug ข้างล่างหลัง
ครับผม
พอถ้าเกิดไปเจอที่ไหนที่มีไฟใช้แล้วก็เอา
แล้วก็เสียบด้านหลังเลย
เสียบปุ๊บมันก็จะเข้านี่เลย
แล้วเราเปิดเบรกเกอร์มาก็มาถึงตรงนี้ตรงนี้ก็จะเป็นเบรกเกอร์แยกอันนี้เป็นปลั๊ก
อือฮึ
power
อือฮึ
ให้กับปลั๊กไฟ 220 ถ้าเราจะใช้อย่างอื่นเราก็มีเบรกเกอร์ส่วนตรงนี้เป็นเบรกเกอร์ของตัวแอร์
อ๋ออือฮึ อืมอืม อืม
อันนี้คือ AC
ครับ
ส่วน DC เนี่ยเราก็จะมี ชุด control โซลาร์เซลล์
อือฮึ
อันนี้โซลาร์เซลล์จากข้างบนลงมาผ่าน control แล้วก็ชาร์จใส่ไปที่แบต
อ่าอ่าฮะอ่าฮะ
นะฮะไอ้ตรงนี้เป็น
ข้างเดี๋ยวเดี๋ยวข้างบนโซลาร์เซลล์พี่กี่วัตต์ครับพี่
เป็น mono 330 วัตต์ครับพี่
อ๋อ 350 วัตต์
ตัวนี้ดีมากครับพี่แผง mono เนี่ยมัน จะชาร์จได้ดีทั้งที่แดดอ่อนๆครับ ตัวนี้แดดแรงๆแดดเช้าๆเนี่ย7
อืม
โมงเริ่มชาร์จแล้วฮะ
มัน boost ตัวเองเหรอฮะพี่
ครับมัน boost ด้วยตัวนี้ฮะตัวเองด้วยตัวนี้ด้วย
อืม อ๋อใช่
เช้าๆแดดอ่อนๆประมาณ5 แอมป์แล้วพี่
อือฮึอือฮึ
พอสายๆหน่อยขึ้นไป 8-9 แอมป์
โอ
ชาร์จได้ดี้มากครับตัวนี้เป็นตัว control
เออ ต้องเป็น mono เลยใช่ไหมพี่
mono ครับ mono แผง mono ครับ
อือฮึอือฮึ ครับเป็นสเตอริโอไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ <laughs> ใช่คนละอย่าง
อ๋อไม่เกี่ยวกันนะไม่เกี่ยวกัน
อันนี้ก็เป็นเบรกเกอร์ของ
อือฮึ
DC
อือฮึ
อันนี้เบรกเกอร์ของแผ
ครับ
งลงมานี่เป็นเบรกเกอร์ส่วนอันนี้เป็นเบรกเกอร์ของแบตเราคุมไว้2ด้านเลย
อ๋อ อ๋อ
เวลามันมีปัญหามันก็ตัดของมัน
ครับอืมเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ฮะ ส่วนอันนี้ก็เป็นตัวมิเตอร์ที่วัดโวลต์ของแบตลิเธียม
อือฮึอือฮึ ครับครับ
ส่วนตัวนี้ก็เป็นฟิวส์ที่เราจะจ่ายจากแบตไปใช้งานแล้วก็ผ่านฟิวส์ทุกตัวผ่านฟิวส์
อ๋อ
DC ทุกตัวเราต้องผ่านฟิวส์เพราะเวลามันช็อตเราก็ตัด
โอ้ย
ครับเราก็เปิดมาเปลี่ยนฟิวส์ตรงนี้ได้ตอน
อ๋อ เป็นฟิวแผ่นเหรอครับพี่
เป็นฟิวส์เหมือนรถยนต์เนี่ยครับพี่
นึกออก
เวลาถ้ามันขาดไฟมันจะติดตรงนี้
เอออ๋อ
ถ้าเราใช้แล้วมันมีฟิวส์ตัวไหนขาดไฟมันจะโชว์ว่าเฮ้ยตอนนี้ฟิวส์มันขาดเราก็มีฟิวส์สำรองไปเปลี่ยน
อืม อืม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 
ครับ
ครับแล้วไอ้กล่องข้างล่างนี่ฮะตัวนี้
กล่องข้างหน้าก็เป็นหลักก็เป็น
เออ
ไฟ 12 โวลต์ที่เรามาใช้งาน
อ๋อที่
อันนี้ก็เป็นปลั๊ก 12 โวลต์อันนี้ก็ไว้ชาร์จมือถือ
อ๋อเสียบ USB ตัวนี้ครับ
ค่ะส่วนอันนี้เป็น220
อ่าฮะอ่าฮะ และไอ้สายขาวๆนี่ทำออกมาเพื่ออะไรครับพี่
220 อ๋ออันนี้เป็นอันนี้ผมทำเฉพาะรถผม
เพื่ออะไรฮะ
เป็นเหมือนกับ
เตรียมไว้อะไรฮะเตรียมอะไร
เป็น 12 โวลต์เหมือนกับตัวนี้ครับแต่อุปกรณ์บางตัวเนี่ยที่เราเสียบตรงนี้แล้วมันชอบหลวมชอบหลุด
อ๋อ อืมอืม มันมาอ่า
อะไรที่เราไม่อยากให้หลุดผมจะทำเงี้ยเป็นปลั๊กของรถยนต์อีกด้านหนึ่งมันก็เสียบเข้ามาอย่างนี้เหมือนกับตรงนี้ครับมี3 อันนั่นแหละมันจะได้ไม่หลุด
อ๋อ อืมนึกออกละนึกออกละนึกออกละ นึกออกละ
เพราะถ้าเราอยู่อย่างเงี้ยปลั๊กแบบนี้มันจะหลุดง่ายเวลารถวิ่งรถสะเทือนจะหลุดง่าย
อืม อ๋อนี่อีกสามตัวเลยนี่หว่า
ผมก็เลย ทำไว้อย่างนี้
อ๋อ
แล้วก็ผมก็แปลงปลั๊กให้หัวเป็นแบบนี้
ครับครับ
แบบนี้จะหาง่ายด้วยพี่
ครับผมนึกออกแล้วเออเนี่ย
มันใช้กับรถยนต์เวลาเราไปเสียกลางทางเราซื้อร้านอะไหล่รถยนต์ทำได้
อืม
ครับผม
ปลั๊กไฟก็มีรอบคันเลย
รอบคันฮะอันนั้นสวิตช์ไฟ
นะ ไอแอร์ด้านนู้นก็คือแอร์ของรถยนต์ใช่ไหม
อันนั้นของรถยนต์ครับเป็นตู้หลังของรถยนต์ตอนที่เราวิ่งเราจะเปิดแอร์นู้นครับอันนี้เราใช้ตอนจอดครับพี่อันนู้นแอร์ตอนวิ่งฮะครับผม
อ๋อ อ๋อ อ่าฮะอ่าฮะ อ๋ออือฮึ คุณผู้ชมฮะปลั๊กไฟแกนี่รอบคันนะครับมีเปิดปิดมุมไหนก็ได้
ครับ ครับ
นะครับ ทางหลังมีเบรกเกอร์ด้วย
ครับเป็นอันนั้นเป็น
นะครับ
main breaker ที่เข้าจาก power plug ครับ power plug จะอยู่ที่กันชนฮะ
อืม อืมอ่ะพี่มาดูเตียงที่พี่บอกว่าตรงเนี้ยถ้าเดี๋ยวเอาตรงนี้ก่อนพี่
ครับ
ตรงนี้ถ้าเกิดเรานอนก็คือหัวอยู่ด้านนี้ใช่ไหม
ครับครับแล้วเอาเท้าสอดเข้าไปนู้น
อ๋อ
เพราะเราทำตรงนี้ให้สูงพอที่เราจะยกชันเข่าได้ในขณะที่เราพลิกตัวพลิกอะไร
อ่าฮะ อ๋อ เออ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 
ครับ
นึกออกนึกออก
ครับ
แล้วตัวนี้ตัวนี้
ส่วนตัวนี้เป็นที่นอนของบุคคลที่สี่
อ่าฮะ
กรณีถ้าเราไปเที่ยวเราไปบุคคลที่สี่
โอ้โห
เนี่ยครับ
คุณผู้ชมฮะ
แล้วเราก็เอาที่นอนปูแล้วก็จะนอน
ความกว้างเมตรหนึ่งได้เลยนะเนี่ย
ครับเกือบเมตรครับ80 กว่าแล้วก็นอนเนี่ยถ้าเฉียงนิดนึงเนี่ยสบายครับ
อืม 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 อืม
ลูกสาวผมสูง150นี่นอนสบายนอนืได้ครับแล้วไม่ต้องห่วงครับว่าแอร์
อ ม โอ้โหแล้วถ้าเกิดสมมุติว่า นั่งกินอะไรได้เก้าอี้นี้นั่งกินอาหารได้เลยนะ
ได้ครับพี่
เป็นเก้าอี้ได้เลยนะ
ได้ก็นั่งหันหน้าหากันได้เลย
เออว่ะ
ถ้าเอาเก้าอี้เอาโต๊ะมาตั้งตรงนี้นั่งหันหน้าหากันได้กรณีที่ฝนตกแล้วเราก็หลบฝนเข้ามาข้างใน
โอ้โอ้ โอ้โห เห็นไหมแกแปลงร่างแปลงร่าง
ครับ แล้วไม่ต้องกลัวว่าจะไม่เย็นถึงจะอยู่ด้านหลังแอร์ก็เย็นนะ
หัวติตรงนี้นิดเดียว ตรงนี้นะฮะ
ครับตรงนี้เดี๋ยวแก้ไข
ถ้าเกิด
คือ
มัน slope มันเท่ากันนะโอ้
ไอ้ตรงเนี้ยคือมันจะมีที่นอนครับพี่อีท
อ่าฮะอ๋อ
คือการที่นอนมันไหลออกมาที่นอนมันสูงประมาณ3นิ้ว2 นิ้ว3นิ้วไอ้ตัวเนี้ยมันจะกันไม่ให้ที่นอนไหลออกมา
อ๋อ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  อ๋อ เออเออเออใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่มันจะมีที่นอนนี่หว่า
ครับ มีที่นอนอีก2 ถึง 3 นิ้ว
อืม
ครับ มันกันให้มันไม่ให้มันไหลออกมา
โอ้โหเฮ้ย
ครับ
ใครออกแบบเนี่ยฝีมือการออกแบบนะเนี่ย
<laughs> คิดเองฮะคิดเองก็ทำเอง
เออ ผมให้บวกบวกเลยนะเนี่ยการคิดแบบนี้มีคันแรกนะครับที่ทำตรงนี้
ครับ
ปกติก็จะมีแต่ กั้นไปเลยนะฮะเสียพื้นที่ตรงนี้ไปเลย
ใช่ครับใช่ครับ คือถ้ากั้นเนี่ยผมจะไม่กั้นเนื่องจากว่ามันจะมองหลังไม่ค่อยเห็นด้วย
เออใช่ใช่
ผมกลัวมองไม่เห็น
ใช่ใช่ฮะเพราะว่าเวลาเดินทางกันสี่คนเนี่ยลูกๆก็นั่งเล่นอยู่ด้านหลัง
ใช่ครับ ครับเขาก็นั่งเล่นหรือตรงนี้
เรากั้นไปแล้วเราเหมือนกับว่าเรามองลูกๆไม่เห็นเนี่ยไม่สบายใจ
ครับ ใช่ครับอย่างเงี้ยมันเหมือนอยู่ในห้องเดียวกันฮะ มันเราไม่มีที่กั้นมันเหมือนมันคุยกันได้
อ
มันอยู่ในห้องเดียวกันครับครับครับผม
ืม เยี่ยมมากๆเลยครับ พี่เหลิมครับแล้วระบบแอร์เนี่ยครับเรา
ครับ
ยังไงครับพี่ลองเล่าระบบแอร์ที่ทำไมต้องทำเอาแอร์บ้านมาไว้ในนี้ฮะข้อแตกต่างจากแอร์ที่เขาใช้กันคือแอร์เคลื่อนที่กับแอร์บ้านมันต่างกันยังไงครับพี่
อ๋อ ครับ คือปัญหาแรกที่ผมเจอเนี่ยครั้งแรกที่ผมใช้ในรถ
ครับ ครับ
คันแรกที่ผมทำผมก็ใช้แอร์เคลื่อนที่
อือฮึ
ผมใช้3อย่างเลยครับ
ครับ
เริ่มแรกจาก 6,000 BTU
อือฮึ
ปัญหาที่เจอก็คือมันเย็นเฉพาะด้านหน้าเรานั่งอยู่หน้าตู้
เดี๋ยว
ผมลงทุนไปยืมเพื่อนมาครับ 18,000 BTU
อ่าฮะ อ่าฮะ
18,000นี่เป็นแอร์เคลื่อนที่นะครับ
อืม
สูงประมาณนี้
อืม
ผมลองเลยคิดว่าเอ้ย BTU เยอะมันต้องพอ
อ่าฮะ
ปัญหาเดิม
ครับ
เย็นแค่ข้างหน้าด้านมาข้างๆก็ไม่เย็นแล้วข้างหลังไม่ต้องพูดถึง
อ่าฮะ อ่าฮะ
จบเลยฮะ
อ่าฮะอ่าฮะ
เลิกโครงการ
อ่าฮะ
นี้ผมก็เลยมามองแอร์บ้าน
ครับ
เพราะผมมานึกถึงตอนนอนที่บ้านอะ
อ่าฮะอ่าฮะ
แอร์เนี่ยมันอยู่ตำแหน่งไหนของห้องก็ได้
ได้
แต่เราไปอยู่ซอกไหนของห้องมันก็เย็น
ใช่
ผมเลยคิดว่าต้องเอาแอร์บ้าน
เออ
ผมก็ลองถามช่างแอร์ของบ้านผมช่างแอร์ที่ก็ทำบ้านผม
อืม อืม
ปรากฏว่าเอ้าแอร์บ้านถูกมาก
อืม
4,000 บาทครับพี่ชุดนี้
อืม
4,000 บาท
อ่าฮะ
ทั้งชุดเลยไอ้ 9,000 BTU มิตซูบิชิก็
อ่าฮะ
4,000 บาท
อืม
ผมก็ตัดใจซื้อมาเลยมาลองผิดลองถูกแฟนผมก็ทักท้วงแต่ผมบอกไม่เป็นไรแค่
อืม ครับ ครับ
4,000 ลองดู
ครับอืม
ซื้อมาปุ๊บผมลองแยกเลย
อืม ครับ
เพราะว่าตอนแรกจะเอาขึ้นหลังคาถ้ามันตั้งมันก็สูงน่าเกลียด
ครับ
จะนอนคอมแอร์ก็ไม่ทำงานเพราะฉะนั้นต้องแยกคอมออกมา
อ่าฮะ อ่าฮะ
แล้วเอาแผงขึ้นไปข้างบนไปนอนข้างบนผมก็ทำตั้งแต่รถโฟล์ค
ครับ ครับ
เอาคอมไว้ข้างนอก
ครับ
คอยเย็นไว้เอ้ยคอมไว้ข้างในคอยเย็นไว้ข้างใน
อืม
คอยร้อนไว้ข้างนอก
อืม
แต่พัดลมระบายความร้อนของคอยร้อนเราจะต้องเป็น12โวลต์
อืม อืม
เพราะมันอยู่กลางแจ้งถ้าเป็น220ฝนตกมาไฟดูดยุ่งเลย
ได้เลย
ตายเลยฮะทีนี้ก็เปลี่ยนเป็น12โวลต์มีจุดเดียวที่แปลงก็คือ
อือฮึ ครับ อือฮึ
พัดลมระบายความร้อนของแผงคอนเดนเซอร์แอร์เอาเป็น 12โวลต์
อือฮึ อืม
ก็ใช้พัดลม12โวลต์ของรถยนต์2ตัวดูดขึ้นฟ้าไปเลยครับ
เออ
มีหลายคนถามผมว่าไว้ใต้ท้องดีไหม
เออ
ไว้ใต้ท้องก็ได้ถ้าพื้นที่พอ
อือฮึ อะฮะอะฮะ
ปัญหาที่ตามมาคือลมร้อนจะฟุ้งออกข้างๆนะ
อืมถ้าเป็นฝุ่น
มันเป็นฝุ่นและฝุ่นไม่เท่าไหร่ลมร้อนด้วยพี่
อะฮะอะฮะ
เวลาเราไปแคมป์ถ้าไปข้างๆเราเป็นเต็นท์
อะฮะ
เดี๋ยวมีประเด็นกันหรือแม้กระทั่งเรานั่งอยู่ข้างๆรถเราก็จะได้ไอร้อนไปด้วยเหมือนกันเพราะฉะนั้นถ้าอยู่บนหลังคาตัดปัญหาครับพ่นขึ้นฟ้า
เดี๋ยวมีบันเดใช่ อาๆๆอ๋อ อือฮึ อื
เพราะไม่เจอใครแน่นอนไม่มีใครอยู่บนหลังคาเราแน่นอน
ม อืมนี่แหละครับไอเดียสุดยอด
ครับ
อือฮึ
ก็เลยลองดูคุยกับช่างแอร์แล้วเอ้ย
อือฮึ ครับ
คุยกับช่างแอร์ว่ามันมีโอกาสเป็นไปได้ไหมผมก็ไม่เคยทำเขาก็ไม่เคยทำ
อือฮึ อือฮึ อือฮึ
ผมก็เล่าให้เขาฟังเดี๋ยวผมจะทำตำแหน่งนี้นะ
อือฮึ
แล้วเดี๋ยวให้คุณมาเดินแป๊บเติมยานะทำได้ไหมได้พี่เขาบอกพี่วางตำแหน่งเลย
อือฮึ อือฮึ อืม อือฮึ
พี่ชอบใจตรงไหนเดี๋ยวผมมาเดินแป๊บเติมยาให้พี่
อือฮึ อืม
เขาก็มาทำให้
ครับ
เมื่อปีแล้ว
อะฮะ
ได้ผลดีมากพี่เป็นอย่างที่เห็นวันนี้ครับเย็นฉ่ำทั้งคันฮะ
อะฮะ อ๋อ เย็นมากๆเลย
เย็นครับอยู่เราอยู่ตรงนี้ เราไปอยู่ตรงคนขับยังเย็นเลยครับ
อือฮึ อืม
อยู่หลังตู้แอร์เลยครับไม่ได้โดนลมอะไร
อือฮึ แล้วเราตีแล้วเราตีกรอบยังไงฮะข้างบนที่เอา
อ๋อข้างบนผมก็ทำเป็นคานฮะ
เป็นคาน
ทำเป็นคือ
อืม
วางแผงคอนเดนเซอร์แอร์แล้วทำเป็นคานข้างบน2คานพัดลมตั้งแล้วยึดแล้วก็ดูดขึ้นฟ้าเอาให้พัดลมให้ชิดๆแผงนิดนึงประมาณเซนหนึ่ง
อืม อะฮะ อะฮะ แล้ว เอาแผงนี่วางบนอันนั้นเลยใช่ไหมฮะลงบนคานใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
อ๋อ
แผงคานแหลกมี2อันเอาแผงวาง
แผง นี่เราตีกรอบมุมหรือที่เวลายึดยังไงฮะ
อ๋อแผงเนี่ยมันจะมีปีกของมันอยู่
อ๋อมีปีกอยู่
มันมีปีกเล็กๆอยู่เราเจาะ
อืมอืมอืม
แล้วยึดกับคานแหลก2อันเลย
อ่าฮะอ่าฮะ
แล้วเราก็ทำคานค่อมมันไปอีกทีคานค่อมเนี่ยเพื่อจะวางพัดลม
อือฮึ อือฮึอือฮึ
นะฮะ
แล้วเราเจาะรูออกของ สายท่อแอร์ตรงไหนครับพี่
สำหรับคันนี้เนี่ย
ครับ
มันจะมีท่อดูดอากาศอยู่ข้างเสานี้ฮะ
อืม อ่าอ่าอ่า
อยู่ข้างเสานี้ผมออกเนี่ยหลังคนขับครับมันจะมีช่องเป็นช่องดูดอากาศของกรองอากาศเครื่องยนต์
อืมอืม อืม
เราออกไปแล้วเราก็ทำเป็นท่อขึ้นไปเหมือน snorkel
อืม
ขึ้นไปที่ rack ข้างบน
อืมโอเค
ครับพี่ นั่นแหละฮะ
ละเยี่ยมมากๆเลยครับพี่ <coughs> พี่เหลิมฮะเดี๋ยวผมคิดว่าผมจะต้องไปขายแอร์ไอตัวนั้นทิ้งซะแล้วล่ะฮะ
<laughs> ครับ
ผมต้องมาทำอย่างพี่แล้วล่ะ
ตัวนี้ผมแนะนำเลยนะพี่อีทเพราะว่าหนึ่งเลยมันถูกกว่า
ครับ อือฮึ
แอร์เคลื่อนที่สองเลยมันเย็นกว่า
ใช่ เดี๋ยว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 ถูกกว่านี้พี่ได้มาราคาเท่าไหร่ฮะเนี่ย
4,000 บาทครับ
ฮะ
แอร์ชุดนี้ 4,000 บาทฮะ
คุณพระ
4,000 บาทฮะแล้วก็ผม
นี่มันแอร์หรือไออะไรนะพัดลม
<laughs> พัดลมไอน้ำยังแพงกว่าเลยพี่แอร์นี่มือสองครับแอร์เก่ามือสอง 4,000 บาท
อือฮึ
ทั้งสอง
แล้วเราเอามาทำอะไรมั่งครับพี่
ก็ผมมาก็อันดับไอคอยเย็นเนี่ย
อ่าฮะ
ไม่ต้องทำอะไรเลยพี่ติดตั้งไปเลยอยากให้มันอยู่ส่วนไหนของรถพี่ติดตั้งไปเลย
อ๋อ อือฮะ
ส่วนตู้คอยร้อนกับคอมแอร์พี่ต้องแยกคอมแอร์ออกมา
มาล้างมาอะไรทำความสะอาดก่อน
ก็ทำความสะอาดแล้วก็แยกมาเพื่อจะติดตั้งเพราะมันต้องแยกตำแหน่งกัน
อือฮึอือฮึ
เพราะว่าคอมแอร์ถ้ามันใช้รถมันต้องอยู่ในรถแล้วเราต้องตั้งไปตั้งบนหลังคาไม่ได้เดี๋ยวโดนฝน
อือฮึ อืม
แล้วมันสูงด้วย
อ๋ออ่าฮะ
ส่วนคอยร้อนเนี่ยเราต้องไปนอนอยู่บนหลังคาเพราะนั้น 2ตัวเนี่ย
อืมอืม อือฮึ
คอยร้อนคอมแอร์เราต้องแยกกัน
อือฮึ
แล้วเราก็มาติดตั้ง
แต่ช่างเขามีปัญหาด้วยครับเขามาตัดต่อให้ใช่ไหมเพราะว่าคอมกับไอแผงระบายความร้อนมันพอมันแยกปกติมันจะไม่แยกกันใช่ไหมมัน
ใช่ครับ คอยร้อน ใช่มันอยู่ใกล้กัน
อือฮึเขามาต่อท่อให้ใช่ไหม
เขาก็มาต่อแป๊บ
อ
เชื่อืมแป๊บเดินท่อให้เสร็จสรรพืครับ
ม อ มนะฮะ
ก็จ้างเขามาทำแหละครับ
เออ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 
ครับผม ครับ
เยี่ยมมากๆเลยนะฮะใครที่อยากจะ ทำแบบพี่เหลิมนะฮะบอกได้เลยนะครับนะมาขอความรู้ได้เลยนะครับมาที่อู่พี่เหลิมแล้วก็มาขอความรู้นะฮะการทำแอร์แบบนี้ผมบอกเลยพี่เหลิมจบมากจบมากๆเลยฮะเกี่ยวกับเรื่องแอร์เพราะว่าตอนนี้ผมเริ่มหนาว
ครับ ครับ
นะฮะแล้วรู้สึกเลยนะฮะเนี่ยผมนั่งอยู่หน้าแอร์นะฮะนะ
นี่ตั้งไว้24อ่านได้23พี่ตอนนี้ได้ 23 องศาครับที่ตรงที่เรานั่งกันเนี่ยครับ
ตอนนี้23 แล้วโอ้ขี้แตกขี้แตนเลยนะคุณผู้ชมครับ นะนอนสบายมากๆเลยอย่างเงี้ยคุณผู้ชมฮะ
ครับ
ใครที่นึกถึงเวลานอนในห้องแอร์เย็นๆนะฮะนึกถึง feel ที่แบบว่าเย็นๆน่ะตอนเนี้ย ผมประสบอยู่ตอนนี้ก็คือมันเย็น feel ถ้าเกิดตอนนี้นะฮะถ้าเกิดไม่ได้ถ่ายรายการอยู่ตอนนี้ผมนอนคงจะสบายมากๆเลย
เวลาเราไปแคมป์เรา feel ต้องเหมือนอยู่บ้านพี่
ใช่ครับพี่
นอนแล้วต้องเหมือนนอนในห้องนอน
โอ้
สังเกตว่าเพดานผมก็จะให้เป็นไม้
อือฮึ
ผนังเป็นไม้
อือฮึ
เวลาเรานอนตอนเด็กๆเรามองไปเห็นคือเห็นหลังคาที่เป็นไม้มันจะได้ feel อบอุ่นนะครับ
ใช่ใช่ใช่
feel เหมือนนอนอยู่บ้านนะครับ
เออ โอ้
อย่างเงี้ยคือ มันจะไม่เหมือนเรานอนอยู่ในรถเรามองไปก็เจอไม้ด้านข้างก็เจอไม้เปิดแอร์เย็นๆสบายเหมือนเรานอนอยู่บ้าน
อือฮึ อืออือฮึ อืม อืมโอ้ตัดเร็วมากแอร์ตัดเร็วมาก
ครับเนี่ยตัดแป๊บเดียวก็ตัด
เออ
ไม่กินไฟครับพี่
ไม่กินไฟนะ
กินไฟน้อยเพราะฉะนั้นเหมาะกับการ ต่อยอดไปใช้กับแบตเตอรี่
อือฮึ อือฮึ
เพราะว่ามันไม่ได้กินไฟมาก
อือฮึอือฮึ
มันตัดนานกว่าต่ออีก
แนะนำให้ใช้กี่ BTU ครับพี่
9,000 ครับพี่ 9,000 ก็เหลือแหละแล้วฮะ
9,000 พอเหลือเหลือเฟือเลยเนาะ
ครับแอร์บ้านเนี่ยต่ำสุดที่ผมหามาเนี่ยเขาหรือคุยกับช่างแอร์เขาบอกก็มีแค่
อืม
9,000 นี่แหละ
อืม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 
จริงๆต่ำกว่านี้มันก็น่าจะได้แต่มันไม่มี
อืม อืม
9,000 เนี่ยครับ
อืม
แล้วก็ สามารถต่อยอดไปใช้แบตเตอรี่
แล้วข้อแนะนำในการใช้เนี่ยครับต้องเป็นแผงอะไรนะแผงตรงใช่ไหม
แผงควรจะเป็นแผงตรงครับแอร์บ้านเนี่ยส่วนใหญ่แผงจะเป็นตัว L ครับพี่
เออเออใช่ใช่
แผงตัว L พอเราไปนอนมันก็จะเกะกะ
อืมข้างบนใช่ไหม
มันก็ ใช่มานอนก็จะโด่งขึ้นไปอย่างนี้มันก็จะเกะถ้าแผงแบนมันก็จะดีกว่า
อืมใช่ แล้วมันมียี่ห้ออะไรฮะที่จะเป็นแผงแบนนะพี่
ก็เท่าที่ผมคุยกับช่างแอร์ผมนะเขาบอกว่ามีแต่มิซูนะ
ครับ อือฮึ
ครับมิซู 9,000 BTU จะมีแผงตรงกับแผงตัว L
อือฮึ
แต่ยี่ห้ออื่นมีเปล่านี่ผมไม่แน่ใจเพราะผมคุยกับช่างแอร์ผมคนเดียว
อืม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  อือฮึอือฮึ
ไอ้เรื่องแอร์ผมไม่รู้แต่ที่เขาหามาให้ผมเนี่ยเป็นมิซูทั้งคู่
อืม อืม
มิซูและแผงแบนทั้งคู่ ครับ
อืม
แผงแบนดีกว่าครับ
เยี่ยมเลย เอานะครับคุณผู้ชมครับหลังจากที่ชมความงามนะของรถพี่เหลิมนะครับที่อู่เฉลิมชัยเซอร์วิสนะครับที่ ท่าน้ำสี่เมืองนะครับเรียบร้อยแล้วนะฮะผมบอกได้เลยว่าผมให้บวกๆเลยดีกว่านะครับเรื่องการจัดการวาง space การวางอุปกรณ์อะไรต่อมีอะไรของพี่เหลิมนะฮะพี่เหลิมครับแล้วพี่คิดว่าจะมีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมฮะคันนี้กะที่จะทำเพิ่มต่อจากนี้ไป
ครับ ต่อจากนี้ก็อาจจะพวกอุปกรณ์ความบันเทิงพวกทีวีเครื่องเสียงอะไรอย่างเงี้ยอาจจะมีไว้บ้างฮะ
อ่าฮะ อ่าฮะ ตัวนั้นเครื่องเสียงทีวีครับ
เช่น เวลาเราไปถ้าเราไปหลายวันบางทีเราเบื่อเช่นกลางวันแดดร้อนๆไม่รู้ทำอะไรเราอาจจะเปิดแอร์ดูทีวีอยู่ข้างในอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ อืม อืม ครับ
ครับครับ
แล้วปกติเนี่ยเวลาเซ็ตของเข้าเนี่ยจะมีอะไรเพิ่มเติมมาในนี้ไหมครับพวกตู้เย็นพวก
ตู้เย็นมีอยู่แล้วครับพี่
มีอยู่แล้วแต่ยังไม่ได้เอาเข้า
ครับตู้เย็นผมมีอยู่แล้วแต่
อือฮึ
ปกติมันอยู่ในรถแต่ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการทำรถผมก็เลยเอาออกฮะ
อ่า อืมอ๋ออืมอืมอืม
มันมีอยู่แล้วฮะตู้เย็นมีอยู่แล้ว
นะ อือฮึ
พวกพัดลมไฟส่องสว่างอะไรผมมีครบหมดอยู่แล้วฮะมีครบตั้งแต่คันเก่าแล้วฮะ
อ่าฮะ อ่าฮะ ครับผม
ครับครับ
แล้วก็มีจักรยานใช่ไหมฮะ
มีจักรยานครับมีจักรยานห้อยท้ายไป
ที่จักรยานที่จะห้อยท้ายไป
ครับ 2 คันใช่ครับใช่ครับ
2 คันเลย โอ้สุดยอดมากๆคุณผู้ชมฮะแล้ว rack ของพี่เหลิมนะฮะที่ทำมาเนี่ยก็คือ rack เนี่ยจับกับบันได
ใช่ครับ
rack เนี่ยจับกับบันไดพอจับกับบันไดปุ๊บแล้วเนี่ยมันจะวางได้ถึง2คัน
2 คันครับ
โอ้โหเยี่ยมมากๆ
แล้วก็บันไดก็ยังใช้ได้เหมือนเดิมยังปีนขึ้นหลังคาได้เหมือนเดิม
ใครที่อยากจะได้นะฮะตัวรับเขาเรียกว่าอะไรนะรับจักรยาน
ครับครับ
นะก็ติดต่อพี่เหลิมได้
ครับ
นะฮะก็เดี๋ยวแกจะบอกให้นะฮะว่าจะต้องสั่งที่ไหนอะไรที่ไหน
ครับ
นะครับก็สามารถที่จะสั่งไปได้เลยนะฮะ
ครับ
แล้วก็เอางี้นะพี่เหลิม
ครับ
สมมุติว่าถ้าเกิดมีใครเขาสนใจนะฮะนะทำเกี่ยวกับตัว ระบบแอร์นะฮะหรือว่าระบบการทำรถบ้าน
ครับ เบอร์โทรนะฮะ 089
ครับ 089
962
อือฮึ
5705 ครับ
อีกรอบหนึ่ง
089
ครับ
962
ครับ
5705
ผมก็ลงไว้ข้างล่างให้เหมือนเดิมนะฮะก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามโทรได้ตอนไหนครับพี่เหลิม
ครับ ครับ
ตีสองโทรได้ไหมฮะ
ไม่ได้ <laughs> เอาเวลาช่วงทำงานเถอะ
มีนะมีคนโทรมากลางคืน
เวลางานดีกว่าครับ
ก็สามารถที่จะโทรเข้ามาแล้วทาง
Facebook เหรอ Facebook ชื่อจริงเลยฮะเฉลิมชัยรักมิตรครับ
Facebook ฮะ เฉลิมชัย
นามสกุลรักมิตร
รักมิตรนะก็
ครับผมครับผม
สามารถเข้ามาเป็นเพื่อนพี่เหลิมนะฮะแล้วก็พิมพ์มาสอบถามได้นะครับนะเป็น Messenger มาอะไรมาก็ได้
ครับ ครับผมครับ ครับ
ไลน์ล่ะครับใช้ไหม
ไลน์ก็ตามเบอร์โทรเลยครับพี่เบอร์โทรผมเลย
อ๋อถ้าเกิดเม มเบอร์โทรนี้ไว้ปุ๊บ
เมมเบอร์โทรขึ้นไลน์เลยครับ
จะขึ้นเลย
ครับพี่
นะฮะ
ครับ
ก็สามารถติดต่อได้นะครับฝากไว้นิดนึงพี่สำหรับคนที่อยากจะมาเป็นแฟนของ
ครับ
camper van หรือว่า คนที่กำลังที่สองจิตสองใจว่ากูจะเอายังไงดีวะกูจะมาเป็น
อ๋อ
camper van
อ่า
ไม่นอนกับพื้นและจะมานอนในรถแบบพี่เหลิมและ
อ่าครับได้ครับ
แนะนำเขาหน่อย
ก็สำหรับเพื่อนๆที่สนใจ
ครับ
อยากจะมา เล่น camper van โดยที่อิ่มตัวกับระบบกางเต็นท์
ครับ ครับ
อยากให้อย่างนี้ครับพี่อยากให้ลองก่อน
ครับ อือฮึ
บางทีบางคนเนี่ยเสพข้อมูลเยอะฟังเพื่อนเยอะ
ครับ อือฮึ
แล้วคอยตามแต่ไม่รู้ว่าตัวเองชอบหรือเปล่าไปลองเลยครับเอารถตัวเองที่บ้านนะฮะรถเก๋งรถอะไรก็ได้ฮะ
อ่าฮะ อ๋อ อือฮึ ครับ ครับ
ไปแคมป์เลยไปเหมือนที่เราไปกางเต็นท์
อ่าฮะ
เอาที่หลับที่นอนไปลองดูครับแต่ไม่ต้องเอาเต็นท์ไป
อือฮึ โอ้
ไปลองนอนในรถคืนสองคืน
อือฮึ อือฮึ
แล้วก็กลับมาถามตัวเองว่า
อือฮึ
มันใช่ไหมสไตล์นี้ตัวเราไหม
เออเออเออ เออเออเออ
ถ้าใช่
อ่าฮะ
เราถึงจะเริ่มโปรเจกต์ได้
ถ้าเกิดพี่แนะนำอย่างเงี้ย
อืม
มันมี เคยมีคนทำแบบนี้เหมือนกัน
อืม
แล้วไม่ประสบความสำเร็จ
ครับ
คือไปไม่เอาเต็นท์ไป
ครับ
แล้วไปนอนในรถแล้วพาเมียไปด้วย
อ่า
แล้วพาเมียไปลำบากวันแรก
งานเข้าเลย <laughs> งานเข้าเลยไม่ได้เริ่มโปรเจกต์เลยถ้างั้น
พาเมียไปลำบากวันแรกแล้วเมียบ่นปุ๊บเลยบอกโอ้อะไรของเธอเนี่ยนะ
ครับ ครับ
ฉันไม่มากับเธออีกแล้วอะไรประมาณนี้นะก็คือถ้าเกิดเราคิดว่ามันสมบูรณ์แบบนะกี่เปอร์เซ็นต์ก็แล้วแต่นะครับนะลองไปนอนดูก่อนนะถ้าไปครั้งแรกๆเนี่ยแนะนำให้ไปคนเดียวก่อนอย่าเพิ่งพาเมียไป
อ่า ครับ ครับ ใช่
นะเพราะว่าไปเซตระบบไปอะไรต่อมีอะไรครั้งแรกเนี่ยอาจจะลำบากสักนิดนึงแหละ
ใช่ครับ
นะครับแต่พอเราเซตได้นะฮะเราดูจากคนนู้นคนนี้
ครับ
แต่จริงๆแล้วแฟนของเราเนี่ยส่วนมากจะเผื่อระบบไว้กันสมบูรณ์ค่อนข้างสมบูรณ์แบบ
ครับ ทำสมบูรณ์แล้วค่อยชวนไปฮะ
เออนั่นแหละครับ
งี้ถ้าเราไปรอบแรกแล้วเราคิดว่ามันใช่
อืม
เราชอบเราถึงจะเริ่มโปรเจกต์ค่อยไปหารถมาทำ
อืม อ่าฮะ อ่าฮะ
ในขณะที่เราหารถมาทำก็ไม่ต้องรอให้เสร็จแล้วไปครับ
อ่าฮะ
ทำไปเที่ยวไปทำไปเที่ยวไป
อืม จำจำเป็นไหมพี่ต้องมีรถตู้
ก็ไม่จำเป็นฮะแต่ส่วนใหญ่เนี่ยจะจบที่รถตู้เนื่องจากว่าขนาดมันพอเหมาะ
ครับ อืม อืม
ขับขี่ก็ง่าย
อืม
นะแล้วก็เครื่องอำนวยสะดวกสบายมันเยอะ
อืม
มันใส่ได้เยอะกว่าพวกรถเล็กๆใช่ครับตอนนี้รถราคาไม่แพงครับเหมาะ
อืม อืมแล้วรถตู้ก็ถูกด้วยนะสมัยนี้นะฮะ ถูกถูกถูกนะฮะไม่ว่าจะ
ครับราคาถูกกับรถเก๋งแล้วก็ใช้งานได้สะดวกสบายกว่าถ้าสายแคมป์นะฮะ
อืม ไม่ว่าจะเป็นหัวจรวด
ครับ
อิสุบัดดี้นะฮะหรือว่าเป็นพวกคอมพิวเตอร์ขึ้นมานะฮะหรือว่าเออร์แวน
ใช่ครับ ครับ ครับ
ครับหรือว่าจะเป็น
ไม่แพงครับ
ที่ VW เลย
ใช่พวกโฟก
นะฮะ
T4ก็ไม่แพงครับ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 
ก็สามารถที่จะหามาได้นะครับอ่ะ
ครับ
ถ้างั้นคลิปนี้ก็คงจะต้องมาลาคุณผู้ชมเพียงเท่านี้ก่อนขอบคุณนะฮะเดี๋ยวไว้มีโอกาสนะครับนะผมจะต้องมาเก็บภาพอีกทั้ง2คันของพี่เหลิมเลยนะฮะอีกคันหนึ่งเนี่ยผมก็จะเสริมเข้ามาให้นะครับก็สามารถที่จะ
ครับ ครับ
มาชมได้นะครับนะเพราะว่าของพี่เหลิมเนี่ยบอกตรงเลยว่าระบบของแกเนี่ยค่อนข้างที่จะดีแกเล่นระบบก่อนเลยนะฮะอันดับแรกนะครับแล้วก็ถ้าเกิดระบบดีทุกอย่างดีหมดเลยนะครับนะอ่ะคลิปนี้คงมาลาคุณผู้ชมเพียงแค่นี้ก่อนนะดูนะครับว่าเราจะไปที่ไหนกันต่อนะฮะสำหรับช่องอ๋อมซ่านะครับก็ขอบคุณคุณผู้ชมมากๆครับไปแล้วครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่เหลิม
สวัสดีครับพี่ครับขอบคุณครับ